โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วโอ้ยเดี๋ยวชนอ่ะ มา น้องผมก็เล่นผาดโผน เล่นเหมือนเด็กผู้ชายเลย มุมเนี้ยโคตรได้เลย อ๋อ โอเค มา ไออาหารมาแล้ว
เห็นไหม
อ๋อ
เลยเลิกกินกันหมด
อาหารมากันแล้ว
อ่ะมารีวิวอาหาร
ถุยหน่อยค่ะ
มาอยู่ที่เขา
อ่ะมีอะไรบ้าง insert ทีละอัน อันนี้อะไรครับ
โอ้นี่เฟรนช์ฟรายนะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ก็ต้มยำอะไรก็ไม่รู้นะ
อันนี้นี่
สตอผัดกุ้งครับ
นี่หมู
อันนั้นโซนห้องแอร์
อันนี้
อั
อยู่โน่น
นนี้
ก็คือหมูแกงหมูอันนี้ก็ปู
อันนั้น
อันนี้ก็สตอผัดกุ้ง
นี่ อันนี้ส้มตำกุ้งลูก
อ๋ออันนี้คือส้มตำกุ้งอันนี้ก็คือหมู
โอ้ยมีแมงวันด้วยเดี๋ยวไปเข้าเขา
อะไรนะ
สามชั้นทอด
หมูทอดหมูสามชั้นทอดส่วนนี้ก็ผัก โอเค
อ่ะกินได้เลยกินได้เลยพอพอเหอะ
เดี๋ยวเราจะมากินนะ
พิซซ่ายังไม่มาลูก
เดี๋ยวเรากิน
มา โอเค
นี่
มันก็มีเฟรนช์ฟรายนะครับผม
SMR แล้วเหรอหรือว่าอะไร
มากินก่อน
เนี่ยโอเคเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไป มันก็จะมีซุ้มหลายๆซุ้มตั้งนะ ที่มันก็จะ ว้าวเลย <coughs> นี่มันก็จะมีซุ้ม เป็นซุ้ม หลายซุ้ม เดี๋ยวลองให้เขาถ่ายรูปกันแป๊บนึง เราก็มานั่งรอ นั่งเท่ๆรอ <laughs> โอ้ยผมเพิ่งสังเกต ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวซูมให้ เห็นไหมมันมีคนด้วย นั่นน่ะมันมีคน โอเค ซึ่งมันก็มีคน แล้วเราก็จะเดินเข้าไปกันแล้วนะ ช่วงนี้ก็ Happy New Year ไม่มีอะไรพูดหรอกครับก็เดินเดินไปนะครับ วันนี้ก็ซุ้มอีกแล้ว ซุ้มเหมือนเดิมซุ้ม เราก็เดินไปอีกนะ เราจะเดินไปดูวิวตรงนู้น คนก็เริ่มมากันแล้วนะ ร้านรถเมล์ สรุปร้านนี้มันชื่อร้านอะไรกัน โอ้โห ร้านรถเมล์ โอ้ sorry อ๋อ ร้านรถเมล์ เดี๋ยวเอาไปเป็นหน้าปกคลิปได้
ไม่ปีนไปเลย ปีนเลย ปีนอีก